ซึ่งอ่ะแน่นอนเมื่อตะกี้พูดถึงคู่กลาง
อืม
หลายคนก็สงสัยตั้งแต่เกมกับอิปสวิชมาถึงเกมกับเบรนท์ฟอร์ด
ครับผม
คู่กลางระหว่างไลออนแกมเบิร์กับทางด้านของแม็คคาลิสเตอร์คือมันไม่ใช่กลางรับธรรมชาติในความคิดคน
ครับ อืม
แต่ผมจะบอกก่อนว่าจริงๆกราเวนเบิร์ชเนี่ยตอนอยู่อาแจกมันคือกลางรับนะครับ
อ่าเล่นกลางคู่แบบนี้เลย
อ่ามันคือตัวรับให้ตัวฟันเดอร์เบกนะแต่
ใช่ ใช่ครับ ใช่กราเฟนแบร์กก็พูดเหมือนกันว่าเขาเคยเล่นตำแหน่งนี้มาก่อนไม่ใช่ไม่เคยเล่น
อืม อันนี้อันนี้พูดเพราะว่าเห็นไงเลยถามว่าเผื่อบางคนก็ชอบคิดว่าไม่ใช่มอง
ครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบดูเป็น hard man หรือหรือแบบเกมรับเด่นที่สุดขนาดนั้นแต่เขาจะไปเด่นด้านอื่นด้วยใช่ไหม
ดุดัน อืมซึ่งมองว่าคู่นี้เนี่ยคือเหมือนอาร์เนอร์ซื้อแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของเขาณ
ครับ
ตอนนี้นะที่ยังไม่ได้คนอื่นคิดว่ามันโอเคไหมกับสองเกมที่ผ่านมา
ณตอนนี้ จริงๆกราเฟนแบร์กเนี่ยเบอร์หกเนี่ยเล่นตั้งแต่เกมเจอแมนยูถ้าผมจำไม่ผิดที่ที่อุ่นเครื่องที่สหรัฐ
อืม ครับ
จนมาถึงเกมกับเซบีย่าอุ่นเครื่องก่อนเปิดซีซั่นแล้วก็
ก็คือได้ลองมาเรื่อยๆเลยใช้คำนี้เดียว
สี่นัดและอ่าอุ่นเครื่องสองแล้วก็เล่นจริงสองอ่ะผมว่าอาร์เนอร์สล็อตคงเลือกแล้วว่าคนเนี้ยเหมาะกับเบอร์หกที่เขาต้องการจริงๆให้ให้เทียบแบบนี้แล้วกันถ้าเราบอกว่าซูบิเมนดี้คือเป้าหนึ่งอันนี้อาจจะถ้าเอาเขาเขาจะใช้การแก้ไขปัญหาด้วยสิ่งที่มีในทีมแล้วคือในเมื่อซื้อซูบิเมนดี้ไม่ได้เขาใช้ตัวที่มีใช้บุคลากรที่มีอยู่ในทีม
อืม ครับ
คนนี้อาจจะใกล้เคียงซูบิเมนดี้ที่สุดในวิธีการเล่นคือหนึ่ง
อืม ตัดแล้ว
กลางรับของเขาอ่ะมันไม่ใช่ตัดอย่างเดียวอ่ะมันต้อง
ต้อง transition บอลได้ได้ไง
transition พลิกบอลคุณคือด้วยระบบที่เชื้อเชิญให้คนเข้ามา press อ่ะ
อืม
ต้องแกะแกะ press เก่งมันต้อง first touch หรือทักษะดี
แล้วมันต้องมีเรื่อง killer pass ด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่แอกบอกตัดเสร็จมันต้องมองซ้ายมองขวาเลย
ใช่ ไม่ใช่แปะ
ไม่ใช่มาเซตอ่ะ
อ่าใช่ใช่ไม่ใช่แปะอย่างเดียวคือมีช็อตที่จะต้องขึ้นหน้าได้มันต้องต้องแทง
อืม
break the line หรือว่าให้ผ่านไลน์กลางไปด้วย
คือ ใช่หรือว่าไป deep line ข้างหลังก็คือ
ใช่ใช่
เหมือนมุมมองประมาณว่าแบบคือบางทีลูกการเล่นเกมรับมันอาจจะแปะก็ได้แต่ถ้าเกิดมันจะมีสักสามในสิบที่คุณจะต้องออกบอลที่มันให้มันเป็นเกมลุก
ครับ
ถูกไหม
ซึ่งตัวกราเฟนแบร์กทำแบบนั้นได้ตามโจทย์ของอาร์เนอร์สล็อต
และหลายครั้งด้วยนะ
ใช่เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าอ่ะคู่กลางอ่ะผมว่าตอนนี้มันก็ลงตัวที่สุดแล้วจริงๆคือแม็กก้ากับกราเฟนแบร์กน่าจะลงตัวที่สุดแล้วจริงๆ
อืม ครับ
แต่เนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะรอดูคือถ้าเจอคู่แข่งที่
อ่ะสมมติสมมติเจออ่ะซิตี้แล้วกันอย่าไปเทียบแมนยูตอนนี้อย่าเพิ่ง
มีชื่อชั้นกว่า แต่จริงๆแมนยูก็ก็
แต่มัน press ไม่ค่อยถูกนะ
แต่แต่สมมุติว่าถ้านึกภาพว่าถ้าลิเวอร์พูลเสียบอลแล้วจะต้องมาวัดตอนที่ต้องรับมือกับการโต้กลับอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นแมนยูผมว่าตัวแมนยูก็แนวรุกก็น่ากลัวตรงนั้นอ่ะต้องมารอดูว่าคู่กลางพวกเนี้ย
มันมันสู้ได้ดุดันแค่ไหน
จะสู้หรือว่าจะดวลหนึ่งหนึ่งในช็อตสำคัญได้ไหม
แต่จริงพี่ได้อูกาเต้แล้วนะ
อ่าเอามีกลางรับเพิ่มมาแล้วแต่จะทันไหมเนี่ยแดงเดือดอูกาเต้
<laughs> ก็ไอเรื่อง keep fit มันคง keep fit อะแต่ว่ามันอยู่ที่เทนฮากอะจะเอาลงหรือเปล่า
อืม ครับนั่นแหละครับแต่ว่าอาร์เนอร์สล็อตก็พูดไว้คำหนึ่งว่า
อืม
สุดท้ายอ่ะการเล่นเกมรับเล่นเป็นทีม ถ้าปล่อยให้กราเฟนแบกเล่นคนเดียวยังไงยังไงก็ยาก
ไม่ได้
ทุกทีมบนโลกใบนี้ก็ยากไปหมดคล็อปก็เคยพูดคำนี้ว่า
ครับ
ต่อให้ใครก็ตามมาเล่นกลางรับถ้า ถ้าแบบมันไม่เป็นขบวนยืนตำแหน่งกันไม่ดี ไม่ compact พอไม่ลงมาช่วยกัน กลางรับก็แย่หมด
อืม อีกมุมนึงแล้วกันพี่ลืมไป
อืม
อาจจะแปลว่าสล็อตอะหรืออาร์เนอร์เนี่ยแกเคยเห็นกราเวนเบิร์ชเล่นหรือเปล่าตอนอยู่ลีกดัต
ทันทันทันกันเหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่อาแซกอักมาด้วย
ทันไง ถูก
คืออยู่ตั้งแต่
ตั้งแต่เห็นเลยอ่ะ
ทันอะทันทันกราเฟนแบกตอนขึ้นมาใหม่ๆแน่
เห็นเลยล่ะ อาจจะเป็นเหตุผลนี้ด้วยเปล่าเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้าม
อืม
ด้วยไหมอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้
ใช่ใช่ก็ผมว่าเขาก็เลยเลือกแบบนี้ไหนไหนไหนปีนี้ก็ลองใช้อันนี้ไปก่อนเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้าปีหน้ามันมีเป้าหมายที่มันมันดีกว่านี้โผล่ขึ้นมาเขาผมว่าเขาก็อาจจะกลับไปลงตลาดเบอร์หกอีกทีหนึ่ง
ซึ่งก็อาจจะบวกกับว่าอาจจะคุยกับทีมมาแล้วด้วยว่าเฮ้ยปีนี้คาดหวังในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ว่าสูงขนาดต้องไปเป็นแชมป์หรือเปล่า
ครับผมอืมด้วยขุมกำลังชุดเดิมจากปีที่แล้วอ่ะผมว่ามันได้ลุ้นแต่แค่ว่ามันไม่ได้
อ่าใช่
make sure มันมันไม่ได้เป็นเต็งหนึ่งอ่ะ
อ่ะเอาง่ายๆว่าสักร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากเคยหวังร้อยอาจจะเหลือสักแปดสิบห้าคือไม่ได้หมดเลยนะ
ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่
น่าจะเหลือประมาณนี้
ผมว่ามันก็ยังได้ลุ้นแต่แค่ต้องต้องยอมรับว่าผมว่าถ้าเอาความเสถียรปีที่แล้วมันจนมาถึงด้านตอนเนี้ยผมก็ยังไม่เห็น
อืม
ว่าแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลจะแบบจะไม่จะเสถียรน้อยกว่าลิเวอร์พูลอ่ะผมรู้สึกว่าสองทีมนั้นมีความเสถียรมากกว่าถ้าจะต้องเล่นฟุตบอลระยะยาวขุมกำลังเชิงลึกเขาดูแบบ
ครับ ดีกว่า
คุณภาพอ่ะคุณภาพเขาดูดีกว่าลิเวอร์พูลอยู่เหลื่อมๆนิดนึงเหมือนกัน
อืม อืมซึ่งมันก็อยู่ที่การพัฒนาระบบด้วยก็เดี๋ยวคงคอยดูไปอีก
ใช่ ครับ